พวกเราไปทิ้งขยะกันเถอะ ทำไมขยะล้นถังแบบนี้ล่ะ
Stew for dinner.
นั่นสิทำไมล้นถังแบบนี้
พวกเราไปบอกป้าป้าเสมอให้มาช่วยแก้ปัญหากันเถอะ
ไปกันไปกัน
มีปัญหาขยะล้นถังงั้นเหรอ
ใช่ครับ ขยะมันล้นถังออกมาเต็มไปหมดเลย
แต่ผมรู้วิธีแก้นะครับ
Quick! Where's the alarm? See? I don't like the alarm.
My dear Smurfs, thanks to
ตอนนี้พวกเรากำลังประสบปัญหาขยะล้นถังออกมา และตอนนี้เรากำลังหาวิธีแก้อยู่ โชคดีที่แดนนี่บอกว่ารู้วิธีแก้
Brainy, explain.
วิธีของผมก็คือ การทำเครื่องบีบอัดขยะทำให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่ในถังขยะได้มากขึ้น
แต่ว่าเราจะทำได้ยังไงกันล่ะ
นั่นสิ พวกเราไม่มีใครทำเป็นหรอกนะ
Quiet, please.
เอาล่ะใจเย็นกันก่อน
ผมรู้จักคนที่จะทำเครื่องนี้ได้
You need to get handy. There. All
นี่ไงล่ะ เครื่องบีบอัดขยะ ที่จะสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างในถังขยะได้ และจะทำให้ไม่เกิดปัญหาขยะล้นถังอีก ส่วนวิธีการทำเนี่ยฉันจะบอกให้นะ
Explain.
อุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง. ที่บีบอัดขยะ สอง. ที่รองที่บีบอัดขยะ สาม. ที่จับ สี่. ก้านที่บีบอัด และ ห้า. ที่ใส่ขยะ วิธีการทำเครื่องบีบอัดขยะ หนึ่ง. ติดที่บีบอัดขยะและที่รองที่บีบอัดขยะด้วยกาว สอง. นำกาวมาติดก้านกับที่จับ สาม. นำก้านและที่บีบอัดขยะมาติดเข้าด้วยกัน เสร็จเรียบร้อย การทำงานของที่บีบอัดขยะ
I wrote the book on
ขอบใจมากแฮนดี้
ตอนนี้พวกเราก็ไม่ประสบปัญหาขยะล้นถังแล้ว